ได้เป็นไหมหลวงพ่อวะมึงไม่ได้เป็นมึงอย่าไปสมัครแต่กันเลยกูจะไปพูดได้เลย
ครับ
ก็คนมันอยากเป็นอยู่แล้วกูก็เออไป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 ได้ได้ก็ได้สมัครแล้ว
ได้สมัคร
เออกูก็ตีพอเขารู้แปะแปะนี่ค่อยๆเอาแรงๆหลวงพ่อก็เปิงเนี่ย
ครับ
ตีตามใจคนชอบ
วันที่มากที่สุดมาเต็มที่สุดกี่คนครับ
กูก็ไม่เคยนับสักที
เวลาคนเอาโฉนดมาให้เหยียบ แล้วก็กลับไปขายได้จริงๆหลวงพ่อ
เออ
มีคำตอบว่ายังไงทำไมนึกขายได้หลังจากเหยียบแล้ว
มันคน มันชอบซื้อแหละมันก็ขายได้แต่
ได้ยินว่าเขากำลังรณรงค์ให้พระในวัดเนี่ยเป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วจะทำยังไง
ไม่ยากหรอกไอ้นายแก้ง่ายๆนิดเดียว
ทำไมครับ
โรงงาน ภายในแผ่นดินไทยนี่ ยุบหายไปเลย